สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะมื้อนี้มา สิมาสาธิตการแต่งหน้า 5 นาทีไปทำงานนะคะ คือว่าไปเฮ็ดงานยามมื้อแลงค่ะ มาเบิ่งว่าแม่บ้านไทยในต่างแดน UK แต่งหน้าไปเฮ็ดงานจั่งใด ตอนนี้จักโมงแล้ว 6 โมงครึ่ง 6 โมง 33อย่างแรกก็ทาเซรั่มก่อนนะคะ นี่หน้าหนังหน้าสด ไฟอาจสิส่องนะคะ มันอยู่หัวติ มันอยู่ทางนี่ เหลือทาคอจักหน่อย <laughs> ค่อยเต็งค่อยตึงนำกัน มื้อนี้กะกลางคืนค่ะ กะกลางคืน กะว่าเซรั่มแห้ง เซรั่มแห้งก็ใส่ครีมบำรุงนะคะ ทาบำรุงทั่วไป ครีมบำรุงหน้า มาเบิ่งว่าแม่บ้านแต่งหน้าซุมื้อเฮ็ดจั่งใด <laughs> แต่งหน้าไปเฮ็ดงาน หรือแต่งหน้าอยู่บ้านนี่ล่ะ อันนี้ครีมบำรุงนะคะ โปะเข้าไป นวดไปนำก็ดี ทาเบิดนำคอก็ทา บ่แม่นหยังนะคะ ห้อยพระ <laughs> ห้อยพระ ห้อยหลวงปู่ไปเฮ็ดงานนำ เพื่อความสบายใจ นวดนำก็ดีค่ะ นวดหน้า ยกกระชับ ยางมัดผมอยู่ไสน้อ มีแต่เส้นใหญ่ๆ ทั้งหลังอยู่ในผมน่ะ นวดหน้าค่ะ นวดหน้า ไร ถ่ามันแห้ง ถ่ามันอันนี้จักหน่อยก่อน คิ้วนะคะ คือว่ามีขนคิ้วอยู่แล้วนะ ก็เลยบ่ได้เขียนให้มันยาก ยามกลางคืนก็บ่ได้เขียนอิหยังหรอกค่ะ เพราะว่าปัดขึ้นซื่อๆ เพราะว่าก็บ่ได้นี่นะ อันนี้ที่จริงเขาก็มีดอกแนวมาสคาร่าปัดขนคิ้ว อันนี้ซื้อแบบใสมา ปัดบ่ให้มันตกไหมคะ ปัดบ่ให้มันตกก็คือขนคิ้วมันยาว ที่จริงก็ตัดได้อยู่แต่บ่อยากตัด เรียบร้อยแล้วก็แป้งก็บ่ตลับก็บ่ได้ เลิศเลอหยังนะคะธรรมดาธรรมดา แป้งตลับแป้งฝุ่นแห้งนี่ล่ะที่เขาอัดเป็นอันนี้นะ ก็ทา ครีมยังคือรู้สึกมันสิเป็นหน้าชุ่มชื้นนะ ก็ส่ำนี้ล่ะแล้วก็ ทาแป้งลงไป อันนี้แต่งแบบบ่ได้ทาอิหยังนะคะนี่คือแม่บ้าน มาเบิ่ง ซื่อๆที่ว่าตอนแรกว่าสิทาวางเช้า แฟนมาเอิ้นเลยตื่น <laughs> ก็เลย บ่ได้เฮ็ดวิดีโอ ว่าสิ ทาตานำจักหน่อยมาวางเช้าก็เลยบ่ได้ทา สิพาลูกไปว่ายน้ำนี่ล่ะว่า อันนี้คือแต่งหน้าไปเฮ็ดงานนะคะมาเบิ่งว่าแม่บ้านไทยในต่างแดนแต่งหน้าไปเฮ็ดงานจั่งใด แก้มมันอันนี้เองนะยามอากาศมันร้อนแบบอากาศมันหนาวแล้วฮีตมันนี่แก้มมันเป็นของมันเองมันแดงเองมัน สิเป็นจั่งซี้แต่ใด แต่มาอยู่นี่ล่ะคันอากาศร้อนแก้มสิแดงโซฟีก็เป็นคือกัน แป้งตลับซื่อๆนะคะแป้งตลับของอิหยังล่ะ ริม ริมเมอร์ลอนดอนของลอนดอนนี่ล่ะ ริมเมอร์ลอนดอน เรียบร้อยแล้วค่ะ บ่ได้ทาหยังหลาย เพราะว่ากลางคืน พักผ่อนหน้าให้น้อยที่สุดพักผ่อนหน้าที่สุด เดี๋ยวปัดขึ้นอีกจักหน่อยก่อนมันตกอยู่บ่ขนคิ้ว เรียบร้อย ถึงอยู่บ่หาแล้วโอ้สิหาแล้ว ลิปสติก ขาดเราได้ ยังกะสร้างค่ะ อันนี้ของ เอวอนอันนี้ลิปสติกมักสีนี้ของเอวอนใส่ประจำ เรียบร้อยแล้วนะคะนี่แหละ5 นาทีไปเฮ็ดงานแต่งหน้านี่แหละแต่งประจำที่ว่าเฮ็ดซุมื้อซุเว็นนี่แหละ มีส่ำนี้ มื้อใดนอกจาก เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวสิมัดผมจักหน่อยก่อนนี่แหละค่ะแต่งหน้าที่ว่าไปเฮ็ดงานซุมื้อยามมื้อเช้าก็แต่งส่ำนี้ล่ะ นอกจากพิเศษยามจะออกไปไสข้างนอกที่เป็นงานเลี้ยงงานหยังหรือไปกินข้าวข้างนอกกับลูกหรือออกไปเที่ยวจักหน่อยน่ะค่อยทาตาปัดตาปัดหยังจักหน่อยนะคะนี่ล่ะค่ะแม่บ้านมีส่ำนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวนะคะมัดผมก่อน เรียบร้อยค่ะนี่ล่ะแม่บ้าน ไปเฮ็ดงานแต่งหน้าส่ำนี้ล่ะมีส่ำนี้ล่ะค่ะ แล้วก็พ้อกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ